ผู้แทนสถาบันชาวไร่อ้อย นัด ยี่สิบสาม กันยายน ทวงเงินค่าตัดอ้อยสด ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขอพบนายเอกนัฏ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่ หากรัฐบาลไม่ช่วยเหลือเผาแน่ปีนี้ ชี้ปีถัดไปขอความชัดเจน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีข่าวสารในเรื่องของเงินอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับถึงความคืบหน้านะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับและผู้แทนสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับเข้านัดพบในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับเพื่อทวงถามค่าตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับชี้ปีถัดไปขอความชัดเจนนะครับเพราะค่าใช้จ่ายมากกว่าการเผาอ้อยแต่หากรัฐไม่ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับอาจจะหันมาเผาอ้อยที่ตัดได้เร็วกว่านั่นเองครับ ทางด้านนายธีรชัยแสนแก้วนะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสานซึ่งได้กล่าวว่านะครับในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับทางผู้แทนสถาบันชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสานและผู้แทนสามองค์กรชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งจะขอเข้าพบนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่เพื่อช่วยช่วยเหลือนะครับในส่วนของงบประมาณการตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนั่นเองครับซึ่งที่ผ่านมานะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งยากลำบากมากนะครับซึ่งได้ตอบสนองนโยบายนะครับของรัฐบาลการตัดอ้อยสดนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมีต้นทุนนะครับและมีความยากลำบากมากกว่าปกตินะครับซึ่งลดปัญหานะครับในเรื่องของการเผาอ้อยจึงอยากขอนะครับในส่วนของเงินชดเชยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนะครับซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับมาแล้วสามปีนั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับในขณะนั้นนะครับได้รับปากกับตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับว่าได้สั่งการนะครับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปดำเนินการนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือทางสนนะครับในส่วนของตัวแทนเกษตรกรและโรงงานนะครับและกระทรวงที่เกี่ยวข้องซึ่งให้หารือกันนะครับและให้ทางสนนะครับดำเนินการนะครับเรียกประชุมให้ได้ข้อสรุปภายในหนึ่งเดือนนะครับเพื่อส่งเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับจึงมาทวงสัญญานะครับขอให้รัฐบาลนะครับช่วยเหลืองบประมาณตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับในส่วนของเงินอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนะครับเนื่องจากการตัดอ้อยสดนะครับมีต้นทุนค่อนข้างมากนะครับกว่าปกตินะครับซึ่งอีกทั้งนะครับยังเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อช่วยลดนะครับปัญหาการเผาอ้อยและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีกด้วยนั่นเองครับ ทางด้านนายธีรชัยได้กล่าวว่านะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยทุกปีนะครับก็จะขอความชัดเจนเลยว่านะครับในฤดูกาลถัดไปนะครับหากจะให้เกษตรกรช่วยลดปัญหาการเผาอ้อยนะครับและลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ขอให้จ่ายเร็วขึ้นนะครับและปัจจุบันนะครับต้นทุนการเพาะปลูกสูงขึ้นนะครับทั้งทางภาคปุ๋ยนะครับและในส่วนของค่าแรงงานและน้ำมันนะครับแต่ก็เข้าใจนะครับในส่วนของรอยต่อตรงนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่นะครับแต่กรรมการในสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็น่าที่จะจัดประชุมได้นะครับแต่ทำไมนะครับถึงไม่จัดและทำให้แล้วเสร็จนั่นเองครับ ก็จะขอคำตอบในวันนั้นนะครับว่าจะประชุมเมื่อไหร่นะครับเพื่อที่จะเสนอนะครับครม.ให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ ในส่วนของโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีคาดว่านะครับมีชาวไร่อ้อยนะครับเข้าร่วมโครงการนะครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น รายนะครับซึ่งโครงการนะครับจะช่วยบรรเทานะครับในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ส่งผลต่อต้นทุนการผลิตอ้อยนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองครับ โดยในเรื่องของการจ่ายเงินสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับตามโครงการนะครับในอัตราไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนะครับเพื่อให้ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถดำเนินการนะครับเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีนะครับและนำไปแก้ไขปัญหานะครับในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องจำกัดในเรื่องของการทำให้เกิดการลักลอบการเผาอ้อยนะครับเช่นนะครับเกษตรกรใช้นะครับในเรื่องของการเตรียมพื้นที่เพาะปลูกอ้อยให้เหมาะสมกับการเก็บเกี่ยวนะครับโดยเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับและการเตรียมร่องดินนะครับให้เครื่องจักรกลเก็บเกี่ยวได้นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ